อะไรนะ
สวัสดีครับพี่น้องขอบคุณจริงๆ all comment like Thai people say apple ฝรั่ง say apple
แอปเปิ้ล
Apple อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ Thank you for order today ครีม
Boys good cream.
สวัสดีจ้าโอนอวยพลอยกับเจกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เปิดคลิปมาทุกคนจะเห็นแฟนเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะพอจะได้หัวได้หยังจ้าก่อนสิไปพี่น้องค่ะก่อนสิมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตในแต่ละมื้อนี่อุ้ยทุกคนค่ะต้องมาอัปเดตก่อนเด้มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับออเดอร์นะคะจากทาง YouTube นะคะขอบคุณพี่สาวจากนางรองแล้วก็แม่เลาะจากเชียงใหม่นะคะแล้วก็พี่สาวอีกคนนึงเนาะค่ะเนาะเราอยู่กรุงเทพนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ199 บาทเท่านั้นจ้าทุกคนจ้าคุณพี่สิได้ไปเลยค่ะทักน้องมาเลยนะคะเดี๋ยวน้องจะให้ ID Line ไว้ตรง YouTube เด้อพี่น้องค่ะนั่นแหละค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่ว่าให้โอกาสพลอยได้ขายของในจุดๆนี้เนาะค่ะเนาะอันพลอยเนี่ยปรึกษากับแฟนว่ามื้อนี้พลอยสิไปโฮมโปรนะคะว่าเพราะว่าพลอยจะเปิดห้องอีกห้องหนึ่งที่ว่างนะคะเป็น A&B ค่ะก็คือว่าใครที่อยู่บุรีรัมย์ก็จะรู้นะคะว่าช่วงเดือนตุลาหรือว่าช่วงที่มีงาน MotoGP มาราธอนจะทำเงินได้มากเลยค่ะทุกคนค่ะพลอยก็เลยตกลงกับแฟนว่าเราจะเปิดอีกห้องหนึ่งเพื่อรับชาวต่างชาตินะคะมื้อนี้จะได้ยังพี่น้องคะไปลุยกันเลยค่ะเดี๋ยวพลอยไปส่งของก่อนเด้อค่ะเราจะไปที่โฮมโปรก่อนนะคะโฮมโปรนี่ขับก็ประมาณ5นาที6นาทีก็ถึงโฮมโปรแล้วจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้าค่าเสียหายมื้อนี้เฮาสิเบิดเท่าใดนะคะมาถึงโฮมโปรพี่น้องตรงดิ่งมาหมองนี่เลยตาวาวนะคะโฮมโปรนะคะมีแคมเปญนะคะ1แถม1พี่น้องโคมไฟสวยงามตามท้องเรื่องนะคะทุกคนปกติราคา 1,790 พลอยกระจัดมาเลยค่ะ999 บาทนะคะทุกคนค่ะได้2อันพี่น้องค่ะค่าเสียหายวันนี้ 22,035 บาทจุด30 สตางค์นะคะแม่นถูกบ่พี่น้อง <laughs> แล้วพี่น้องก็สิงงอีกคือจ่ายหลายแท้ซื้อแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะพลอยบ่ได้ไทยพี่น้องมึงเด้อค่ะเด้อพลอยซื้อแอร์นะคะแอร์ของมิซูบิชิเนาะค่ะเนาะว่าสิมายางเล่นๆก็ได้แอร์พี่น้องค่ะแอร์นี่ลดไป 2,500 บาทค่ะเพราะว่าพลอยกับคุณเจมาช่วงที่เขามีแคมเปญค่ะก็คือลดเนาะค่ะเนาะช็อปเท่าไหร่ก็คือเขาจะลดให้ค่ะแล้วก็มีบัตรอันเป็นสมาชิกนำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาจะมาติดตั้งให้วันที่7นะคะเป็นแอร์จากทางโฮมโปรค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้ <laughs> อันให้พี่น้องเบิ่งเบิดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจะมาอัปเดตอันตามที่ว่าเจ้าของไทยได้มื้อนี้พอสิมาพากเด้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ามันติดเสียงเพลงในโฮมโปรค่ะเดี๋ยวเขาจะติดลิขสิทธิ์นะคะเดี๋ยว TikTok โอ้เดี๋ยว YouTube แบนโอ้ยมา TikTok ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> EP นี้พลอยก็บ่ได้หมายถึงความว่าพลอยมาอวดมาโอเด้อค่ะที่พลอยซื้อของช้อปปิ้งนั่นนู่นนี่จริงๆเนี่ยชีวิตของพลอยในแต่ละมื้อนี่พลอยก็อัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันอยู่แล้วนะคะพลอยติดตามพลอยเนี่ยโดนคนนั้นก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะว่าพลอยอัปเดตชีวิตของพลอยแบบใดเนาะแต่ว่าที่เฮาซื้อของนี่ช่วงนี้พี่น้องคะพลอยกำลังลงทุนกับธุรกิจที่พลอยกำลังเฮ็ดอยู่ แล้วเราทำงานหนักเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพื่อความมั่นคงของชีวิตแม่นบ่ค่ะทุกคนค่ะพลอยก็เลยคิดแบบนี้และที่พลอยอัปเดตให้มึงเนาะค่ะเนาะว่าไปช้อปปิ้งหม้องนั้นหม้องนี้จริงๆเนี่ยการช้อปปิ้งนะคะบ่ได้ช็อปบ่อยถึงขนาดนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นครั้งเป็นคราวแต่ก็ดุอยู่ <laughs> เวลาไปไสจังซี่ก็ต้องได้ติดไม้ติดมือมาแต่ว่าสิ่งที่ได้ติดไม้ติดมือมานะคะทุกคนมันก็บ่แม่นสิ่งไร้สาระมันก็เป็นสิ่งที่อันเฮ็ดให้เฮาได้สร้างเงินสร้างทองต่อไปเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นการตกแต่งบ้านจังซี่คนเขาเข้ามาก็นี่แหละหม้องนี้มันใช้ได้มันใช้ประโยชน์ได้นั่นนู่นนี่มันก็สิเป็นแบบนั้นไปเนาะค่ะเนาะขออภัยหลายๆค่ะถ้าหลายๆคนคิดว่าพลอยอวดพลอยโอ้เนาะค่ะเนาะไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะนั่นแหละค่ะที่พลอยจะชี้แจงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนนะคะไปบิ๊กซีต่อพี่น้องแดดแห้งๆตอนนี้ประมาณ6 โมงแล้วค่ะหลายคนบ่เข้าใจว่าพลอยเฮ็ดไปเพื่ออีหยังกับการที่ให้คนที่ไม่รู้จักเลยเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็ให้เช่า 2-3 วันแบบนี้ไปทุกคนครับพลอยกำลังอยู่ในแพลตฟอร์ม A&B นะคะก็คือว่าพลอยกำลังทดสอบ การตลาดที่บุรีรัมย์อยู่ค่ะว่ามันดีบ่ถ้าพลอยจะเฮ็ดกิจการในอนาคตมันสิดีบ่มันสิตอบโจทย์บ่คือพลอยเนี่ยเห็นมุมมองแบบเนี้ยมานานแล้วก่อนที่พลอยจะมีแฟนต่างชาติก็คือว่าบุรีรัมย์มันบูมในเรื่องของเมืองกีฬามันเป็นกีฬาบุรีรัมย์นี่เด่นเรื่องกีฬาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการแข่งรถระดับโลกหรือว่าจะเป็นกีฬาหรือฟุตบอลนี่อย่างแบบนี้เนาะค่ะเนาะในช่วงที่ชาวบุรีรัมย์จะทำเงินได้มากที่สุดนะคะก็เป็นช่วงที่ MotoGP ค่ะส่วนใหญ่เนี่ย MotoGP ที่เขาเข้ามาดูการแข่งขันรถนะคะหรือว่า มอเตอร์ไซค์อีหยังสิระดับโลกจังซี่ไหมคะทุกคนคะก็จะมีแต่ต่างชาตินะคะ ท่าอากาศยานบุรีรัมย์จะเต็มไปด้วยต่างชาติแบบ 100% เลยนะทุกคนค่ะนั่นแหละค่ะก็เฮ็ดให้การที่ว่าห้องเช่าทุกห้องเช่าในบุรีรัมย์คือเต็มหมดนะคะแม้กระทั่งพี่น้องคะบรรยากาศที่มันเป็นโฮมสเตย์ที่มันเป็นบ้านที่มีใต้ถุนใต้ถุนนี่เป็นปูนแต่ว่าข้างเทิงนี่เป็นไม้แบบนั้นไปพี่น้องคะก็เต็มเบิดค่ะไม่มีแอร์บางคนเขาก็อยู่นะคะทุกคนบางคนเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์เป็นคนที่เขารักใน chopper หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อย่างแบบนี้เขาบ่มีเขามาบุรีรัมย์แล้วเขาบ่มีหม่องนอนพี่น้องคะเพราะว่าโรงแรมมันเต็มหมดเลยนะคะจะจองข้ามปีก็ไม่ทันเขาก็อยู่แบบนั้นพี่น้องคะทั้งๆที่บ่มีแอร์เด้แต่มีพัดลมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีมุ้งให้มีอันฟูกให้แบบนี้สไตล์อีสานบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเขาก็มักพี่น้องเพราะมันตอบโจทย์คนที่เขาทำโฮมสเตย์แบบนั้นทุกคนเขาก็ทำออกมาได้ดีนะคะเขาก็สื่อออกมาถึงความเป็นอีสานบ้านเฮานะพี่น้องมันก็เลยเป็น เสน่ห์ของคนที่เขาเข้ามาแล้วแล้วเขาชอบเขาพักเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเป็นกลิ่นไอของความเป็นอีสานแม่พี่น้องนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะพอผู้ลางคนเขาก็มักแบบนั้นเนาะแต่ผู้ลางคนนะพี่น้องต่างชาติเขามาเขาก็ต้องการแอร์เพราะมันร้อนอีหลีพี่น้องคะในช่วงที่เดือนที่เขาจะแข่งรถมอไซค์อ่ะทุกคนร้อนมาก MotoGP นะคะช่วงเดือนนั้นคือร้อนสุดๆนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งค่ะทุกคนค่ะก็เป็นช่วงที่ มาราธอนค่ะ วิ่งมาราธอนบุรีรัมย์เป็นสวรรค์ของนักวิ่งค่ะทุกคน ผู้ใดได้มานี่ก็คือได้สิสุดแล้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมันดีอีหลีค่ะ ทั้งกองเชียร์ทั้งหยังแบบนี้ จนเฮ็ดให้คนที่เขาแบบมาบุรีรัมย์แล้วเขาก็ต้องมาอีกปีหนึ่งทุกคน แล้วกิจการพวกรีสอร์ท พวกใครที่ทำ Airbnb เนี่ยคือเต็มหมดนะคะ แล้วพลอยเนี่ยคือทำแล้วพลอยได้ตอบโจทย์จริงๆ ก็คือว่าพลอยโพสต์วันแรกพลอยลงระบบวันแรกจาก Airbnb พลอยได้ลูกค้าเลยค่ะทุกคนมาจากออสเตรเลียนะคะ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำน่ะมันดีนะคะ แล้วมันก็ตอบโจทย์พลอยก็เลยว่าโอเคพลอยจะเปิดอีกห้องนึงแล้วก็ลงทุนเลยนะคะ เพราะว่าพลอยมีห้องเช่าอีกห้องนึงนะคะ ก็คือว่าห้องบ่ได้ใช้นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เสร็จแล้วก็นี่แหละค่ะ ของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีแก้ว มีกาน้ำร้อนนะคะ กาน้ำร้อนพลอยซื้อที่บิ๊กซีถูกมาก 199 บาทของสมาร์ทโฮมนี่ค่ะทุกคน เหตุผลที่พลอยไปในหลายๆที่นะ เพราะว่าพลอยต้องดูนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ธุรกิจของพลอยเนาะค่ะ แล้วก็สิบ่มีหยังหลาย บ่แม่นธุรกิจใหญ่โตนะคะ แต่ว่าพลอยกำลังเริ่มค่ะ เริ่มแรกนะคะ <laughs> กลับมาบ้านทุกคนค่ะ มาหากินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เมื่อยหลาย คุณเจก็เฮ็ดกับข้าวให้นะคะ วันนี้เราจะกินเป็นอาหารคลีนนะคะ คลีนของเรานะคะ ก็จะเฮ็ดง่ายๆ เมนูตามมีตามเกิดคือเก่าค่ะ ครัวตามมีตามเกิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูอิหยังก็บ่ฮู้ พลอยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ เมนูที่พลอยกินนะคะ ก็จะมีไข่นะคะ แล้วก็มีไข่ดาว มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง PloyJay Story และให้กำลังใจเรามาโดยตลอดนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพอหอมปากหอมคอนะคะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้รวยปังๆนะคะ รวยร้อยล้านพันล้านจ้า สาธุพี่น้อง